คือติดตามตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้ว ตอนแรกก็เข้าไปดูใน YouTube คือมีหลายๆหลายๆช่องเนาะแต่ว่าถูกจริตกับ Uhas มากฟังแล้วเข้าใจ
จริงๆ ใหม่กับตลาดมากๆ ก็เลยอยากจะเหมือนกับที่โค้ชบอกตลอดนะคะว่าจริงๆแล้วค่าของความไม่รู้เนี่ยมันแบบเสียหายมากกว่าค่าของความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยอยากจะมาหาความรู้แล้ว ชื่อจ้าจ๋านะคะ เริ่มติดตาม Uhas เนี่ยก็ช่วงมกราค่ะ หลังปีใหม่มา ชอบที่มีมุมมองความรู้ แล้วก็ให้แง่คิดดีๆในการเทรดค่ะ แล้วก็เวลาดูไลฟ์อะค่ะโค้ชก็จะแบบพาเทรดแล้วก็สนุกสนานไม่เครียดดีค่ะ
โอ้ประทับใจมาก เพราะว่าหนึ่งผมได้เจอโค้ชที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ผมแต่ละคนสองได้เจอเพื่อนนะฮะเพื่อนที่มีความคิดมีเคมีที่เหมือนกัน สถานที่จัดสัมมนาก็เยี่ยมครับทุกอย่างดีหมด ถ้ามีก็มาร่วมอีกครับ
คือผมอะอยากมาฟังเรื่องจิตวิทยาการเทรดเพราะว่าจริงๆเรื่องจิตวิทยาการเทรดมันไม่มีการสอนที่ไหนไงได้คำถามคำตอบดีๆเยอะมากเลยแล้วก็จะได้ไปพัฒนาเนาะแล้วก็ไม่คิดว่าจะมาเจอ คุณหมอแบบ คุณหมออีฟน่ารักมากคือผมติดตามออจิตแกมันไม่คือฟลุกมากอะไม่คิดว่าจะมาเจอนะครับแล้วก็จริงๆจองตั๋วไว้แล้วด้วยอะที่จะไปออสเตรเลีย cancel เลยยกเลิกเลยแล้วก็ติดต่อน้องหลังบ้านแอดมินว่าทำยังไงให้มาให้ได้ก็ที่สุดก็ได้มาขอบคุณมากๆครับ
อยากได้ความรู้ครับว่าUhas ให้อะไรบ้าง ก็ที่ค้นหาเจอก็คือว่าพื้นฐานแน่นๆครับ แล้วก็ความรู้ที่ advance แล้วก็มันครอบคลุมไปมากกว่าการเทรดครับ ข้างนอกเนี่ยเขาบอก 3M มี mindset มี money management แล้วก็มี method นะครับ แต่วันนี้ Uhas ให้อีก 3M เนาะต้องลองติดตามกันดูนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ
คือรู้จักจากช่องทาง LINE แอดของ Uhas ที่แจ้งมา คือตั้งหน้าตั้งตารอมานานแล้วแล้วคราวนี้จังหวะที่เราแบบได้จังหวะพอดีเราก็เลยแบบรีบติดต่อแอดมินตั้งแต่ภาคเช้านะเรื่องของไอตัว 3M เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ค่ะ ก็คือได้ความรู้ตรงนี้ว่ามันมี 3M อะไรบ้าง ใน part ตอนบ่ายที่ถูกใจมากๆ ก็จะเป็นเรื่องของจิตวิทยาในการเทรดซึ่งคิดว่ามันสำคัญกับเราประมาณ 90% เทรดโดยใช้อารมณ์อะยังไงก็ไปไม่รอด
เพิ่งเริ่มเทรดได้ประมาณ 3-4 เดือน ถามว่าชอบอะไรใน Uhas หรอครับ ชอบความใจดีครับ แล้วก็เป็น เรียกว่าเป็น commu ที่ไม่หวังผลตอบแทน ตรงนี้ครับเป็นประเด็นหลักที่ผมชอบมากๆเลยถ้ามีงานแบบนี้มาอีกแน่นอนครับ ได้ความรู้ได้ทั้ง mindset ที่นำไปปรับใช้ เรา มาครั้งนี้ผมรู้สึกว่า ผม ได้รู้ด้านดีแล้วก็ข้อด้อยของตัวเองครับที่ต้องกลับไปพัฒนา
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด